สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารกับที่นี่ลูกทุ่งกันอีกแล้วนะคะ ปลื้มปีติ ครูสลาคุณวุฒิเข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติ กลายเป็นโมเมนต์ที่สร้างความดีใจอย่างมากให้กับครูสลาคุณวุฒิเมื่อเขาได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และล่าสุดได้โพสต์ความรู้สึกหลังเข้าร่วมงานดังกล่าว และขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาถึงจุดนี้ครูสลาได้โพสต์รูปและความในใจว่าในโอกาสสำคัญอีกวันหนึ่งของชีวิตที่จะได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อรับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวังสะปทุมเพลงมาสวิทยาลัยครูอุบลราชธานีหรือมรพ.อุบลราชธานีในปัจจุบันก็แว่วมาบอกความรู้สึกให้แต่งกายในสีเทาชมพูสีประจำวิทยาลัยครูอุบลราชธานีสถาบันที่ฝึกหัวใจครูให้กับคนชื่อสลาคุณวุฒิและครูสลาได้ทิ้งท้ายจนมีแฟนๆมาแสดงความยินดีว่าในวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่เสมือนตัวแทนของทุกสิ่งที่มีส่วนส่งครูบ้านนอกคนหนึ่งมาถึงจุดนี้ครับพ่อบุญหลายแม่ก้านคุณวุฒิโรงเรียนบ้านนาหมอม้าโรงเรียนป่าติ้ววิทยาวิทยาลัยครูอุบลราชธานีมสท มจร มรพ.อุบล และมข.พี่น้องวิชาชีพครูครูพงศักดิ์จันทรุขา บทเพลงลูกทุ่งวงการเพลงลูกทุ่งบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy ชัวร์ออดิโอ ท็อปไลน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ลูกศิษย์ศิลปินเพลงทุกท่านพี่น้องแฟนเพลงทุกคนและขอบคุณภาษาไทยภาษาถิ่นที่ทำให้ผู้คนได้ยินถ้อยคำความคิดผ่านท่วงทำนองเพลงในปีที่ผ่านมานายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะรองประธานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้แถลงรายชื่อศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครูสลาได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งซึ่งเป็นโมเมนต์ที่สร้างความยินดีอย่างมากให้กับเขาค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ